ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางความฝันพ่อสายพ่อสายเพิ่นนี่นานที่ฝันเทื่อหนึ่งค่ะเพิ่นสิบ่ค่อยฝันเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นฝันดีคักดีแน่เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้สัตว์ชนิดหนึ่งได้คักได้แน่เพิ่นว่า หอบเอาหอบเอาจนสอดแจ้งเพิ่นว่าเจ็บเอาเจ็บเอา จะเป็นฝันแบบนี้เพิ่นว่าเคยมีโชคตลอด จะได้สัตว์ชนิดใดไปตามความฝันพ่อสายกันได้เลยค่ะ ค่ะ
ครับ
เออหวัดดีหมอรวย
สวัสดีค่ะ
ครับอ้าวบนนี้พอสายตั้งแต่คำนวณได้อวันนี้เอาเลขฝัน
เอาเลขฝันค่ะมัน
แต่ก่อนฝันเพิ่นฝันแม่นอยู่เด้
ค่ะ
ล่าสุดได้ยินข่าวว่าฝันว่าได้รถกระบะป้ายแดงมาจอดหน้าบ้านหังมาเห็นทะเบียนพี่น้องเอ้ยพี่ออกทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เพิ่นทั้งสองคันเลย ตัวไหนแกก็ไม่รู้
เจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสาม
เออ
กับห้าสามเจ็ด
มีแต่ถามเก็นล้วนๆเลยพี่น้องเพิ่นเฮียนเพิ่นออกอีหลีเนาะ อ่าฝันแม่นปานนี้ต้องภาษาไหมอืมเขาก็ถามเพิ่นเอาเลขรถบ่เพิ่นว่าเอาเลขเฮียนนี่ละเอาเลขเฮียนนี่ละเฮ้ยลงจะเลขบ้านให้106เนาะ
ค่ะ
ให้แม่นลงเลขรถมอไซค์ทั้งหมดคงจะมีโชคอยู่เอาแก้มือใหม่พี่น้องขอเพิ่นฝันแล้วเนาะอาจจะเป็นได้ทั้งไทยทั้งลาวพอพอสายเราบ่ค่อยฝันเด้คลิปนี้หมอเลยอาจจะลงทั้งไทยทั้งลาวเด้อนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนฝันหน่อยโดนๆยังจะฝันก็ขึ้นกับฝันดีครับอยู่ก็เลยสิได้ลงหน้าทางให้เพิ่นเป็นไทยลาวเนาะ อืมต้องเข้าใจเด้อนะครับว่า มันอาจจะไม่ได้เป็นตะเล่าเพราะว่าเราเป็นคนฝันหน่อยโดนๆจังจะฝันบ่สายเนี่ยคุ้มเมาแล้วก็บ่ฝันมาไงเด้แต่เราฝันได้เทียนี่ฝันแม่น เอาพอสายคนนี้ฝันว่าไง
โอ้ยฝันว่าไปพ่อสาผู้ใดบดปลากวางจูกูอยู่น้ำหัวตะบกนี่จากเต้นดงเด้งดงเด้งนี่คือคนสูบใหม่ๆนี่ไหมฝันบ่มีห้อยคนเลยลงแบว
อืม
จักว่าปลาดุกปลาควาวะนั่งเก็บหมดขึ้น
วันที่หนึ่ง
เนี่ยปะรูปประคอว่าเจ้
เออเจ็บบ่ว่าจนจนที่ข้านเจ็บบ่หลายครั้งหลายเนี่ยเจ็บปลากองจูกูอยู่นี่สาคล้ายๆสาขอบล้อไหมสาสาขอบล้อคือสาตะเกาห้องไหม
โอ้สาขอบรอ
เออขอบล้อมีไม้แอมขังไหมมีขอนไม้ไหมป้าดตัวปลามันหลายอุบาทอุปโลเจจะเด้
ครับ น้ำแห้งบ่
น้ำแห้งเลยจนจับปลาได้ผลเลยคือคนผูบอกไม่ไหมแต่ว่ามันบกเองเดี๋ยวเบิ่ง
บ่มี บ่มีคนเล่นบ่อยู่หั่น
เออบ่มีคนไปต่อยจักคนเลยวันนี้แม่ดีใจว่าซั่น
มีแต่พอสายคนเดียว
เออบ่มีผู้ไปญาตินำจักคนบ่มีผู้ไปเห็นไหม
เออคือฝันดีแท้ภาษาเกี่ยวเอาเลยแต่บัดนี้
ฝันได้เนาะ ฮะ
ภาษาได้เกี่ยวเอาผู้เดียว
เก็บบ่ผู้เดียวแล้วบ่ได้เอิ้นไผเราบ่มีผู้ใดไหม
อืมปลานี่ปลาอย่างเนี้ยก่อนจะว่า
ปลาดุกละหลายก็
เขาไปยังอีก
กับปลาคอ
มีปลาอย่างอีกว่าบ่เนี่ย
ไปไปเฉียงกับส่วนหน่อยปลาดุกละหลายก็หมู
อืมปลาเค็งก็มีเยอะ
เออจับถึงจับถึงยานเนียงมันคอยมือคอยจับเอาเย็นเย็นๆแล้วบ่ได้ไปลักน้ำไปก่อเนาะจักสาบ่ได้ดอก
เมื่อ เออ ค่อยๆมือเอาเจ้
คอยแต่เอาจับเอาอยู่หันแล้ว
ใส่หยังหนึ่งนะใส่เนี่ยเอาใส่นี่หยัง
เป็นเป็นถุงแหล่พะนะ
โถโถเขียวเนาะ
เออถุงเขียวไหม
อืม ครับ
จักสิตีว่าจังไดแล้ว
ภาษาตีเป็นวะ
บ่แต่ว่าแต่ว่าก็สิ
แม่ตีตีได้แล้วแม่ตีเฮา
ขึ้นมักก็สิมีอยู่
คงเหลปลาติ
เออ
ปลากับแปดแปดหยังวะแปดห้าตัว
เอามือกำบ่
คำเอาคำเอาเนาะจับเอาเนาะ
มือหานิ้วอือ
มือหานิ้วว่ะก็สิเป็นไปได้กันเนาะ
อือ
พ่อสายอยู่เท่าใดล่ะ
หกสิบเอ็ดเต็มหกสิบสองอย่างเออ
เตรียมเลยวะ โอ้เกิดวันที่เท่าไหร่เกิดวันที่เท่าไหร่
โอ้ย หกสิบสอง
เกิดวันที่เท่าไหร่วันเกิดของ
เกิดศูนย์เจ็ดคือสิหกสิบสองนั่น
พ่อ
หกสิบเอ็ดเต็ม
วันเกิดเนี่ยวันเกิดเท่าไหร่
โอ้ยวันเกิดมันเนี่ยงเนาะหยุดวัดบัตรเพิ่นแล้ว
เดี๋ยวจำไม่ได้
เอออยู่ในบัตรเพิ่น
โอ้ยจำวันเกิดของพี่น้องไม่ได้เกิดเดือนใดวะเนี่ย
เดือนตุลา
เกิดเดือนตุลาเกิดพศ
ศูนย์เจ็ดเด้ยาย
สองห้าศูนย์เจ็ด
ยายโดเว้าเด้อ
สองห้าศูนย์เจ็ดเนาะตุลาเนาะอืมเกิดเดี๋ยวลองดูกันเด้อพี่น้องเนาะ
เออ
ศูนย์เจ็ดก็สิเป็น
สองห้าหกแปดหก
ที่นี่เนี่ยก็ว่าเจ็ดยังคือเก่าหั่นล่ะเรียก
หกสิบเอ็ดเนาะ
หกสิบเอ็ด
เออ
อืมหกสิบเอ็ดปีเนาะ
ที่นี่เนี่ยก็ว่ามีเจ็ด
อืมบ่ให้มันเป็นได้มองได้สองอย่างหนึ่งในปลาหลายมันถือว่าตัวคนมีโชคอาจจะเป็นอายุเป็นวันเกิดก็ได้
ค่ะ
เป็นพวกพศก็ได้
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นตัวปลาตีในปลาก็ได้แต่ว่าตามความเป็นจริงเนาะเขาก็สิลงให้เลขตีเนาะ
ค่ะ
เออ
ให้ธรรมดาได้ปลาหลายๆนี่ก็บ่มีหยังส่วนใหญ่ก็เป็นเจ็ดแปดแปดห้ามันซั่นเนาะมือห้าปลาแปด
เออ เออ
เจ็ดห้ามันสิได้เลขปลาเนี่ย
ถูก
มันสิมีแค่นี้เด้ตามหลักเนี่ย
เออ เออ
แต่ว่าให้ปลาหลายๆเท่านั้นจะเป็นเจ็ดเจ็ดเลขเบิ้ลอืมธรรมดาให้ปลาหลายก็เจ็ดเจ็ดได้ไม่ตื้อแปดแปดก็ได้
ถ้ามันหลายมันสิเป็นเบิ้ลเด้เนาะ
แม่นทุกอย่างให้หลายอีหลีนเป็นเบิ้ลมันมันปลาหลายเด้
อืมมันหลายหลายบ่
หลาย
หลายเว้ยจนจนขี้ขั้นเจ็บบากองโจโก้อยู่เว้ยลัวละลัวละอยู่น้ำหน่อยๆพอเห็นแล้วเห็นหลัง
หลายก็เป็นเป็น หลาย เจ็ดแปด
ตัวกันมันคือเลขเบิ้ลเนาะมันตีเนาะ
จ้า
อืม
แปดแปดแปด
เออให้เอฟ
อายุพ่อสาย อายุหกสิบเอ็ดปีพศ
ศูนย์เจ็ด
สองห้าศูนย์เจ็ดตามนี้เนาะเดี๋ยวพี่น้องถามหานำเด้บางคนก็สิว่าคนมีโชคมีลาภคนได้ปลาอาจจะเป็นอายุเป็นพ่อสอคนเกิดเป็นบ่สินะอืม แต่ว่าให้ธรรมดาเนี่ย
แปดแปด
มันสิบ่มีหยังดอกฟันจับปลาเนี่ยอืมพอเจ็ดแปดกับแปดห้าเจ็ดห้าเท่านี้ล่ะ
ประมาณนี้
แม่นนะครับ
คันฟันคิวคัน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 ฟันคิวคันแม่น
แต่ว่าเป็นไทยลาวก็ได้เด้นะครับ
เออ
เอ่อระวังตับลาวเนาะเนาะอืมตำลาวมันนี่น้ำได้ได้คือกันเนาะสำหรับผู้มักตำลาวนะครับแต่ว่าสิลงเป็นไทยล่ะ แต่ว่าผู้ใดมักลาวซื้อเลยมื้อนี้
ค่ะ
แม่นว่าไม่ตุ้ย
ค่ะ เพราะว่าไก่ได้แปลนั้นเนาะ
ไปไหนไปนั่นก้อนก็ได้นะครับ แต่ว่าพอสายแล้วเป็นคนโดนต้องฝันนิดนึงก็เลยลงเป็นไทยลาวเนาะ
ค่ะ
เออผู้ใดมักลาวก็ซื้อลาวมื้อนี้นะครับ
ฝันเห็นแต่ปลา
ก็ตามนี่แหละพี่น้องเอ้ยมันฝันว่าพ่อสั่งเก่าสั่งแซงสั่งแซงไปทางใดวะเต้สั่งที่เขาขุดแล้วเอาไม้เฮ็ดรอบสา
สาสาขอบรอ
เป็น อ่าเป็นขอบแท่นขอบ แท่นขอบปูนแถวมันนะเขาจะเอาไม้สมัยก่อนเขาจะเอาไม้เฮ็ดเป็นขอบบ่อนะครับ ก็เลยตีให้นะครับว่าปลาหลายหลายเป็นปลาคอปลาดุกปลาเข็งเนาะมันเว้าเนาะ
ค่ะ
ก็เลยว่าเออจับปลาเนี่ยมันมีหยังดอกมีแต่เจ็ดแปดแปดห้าเจ็ดห้านะครับเรื่องจับปลาเนี่ยนะครับ ส่วนมันหลายอีหลีนะเขาก็เลยตีตัวกันเป็นเจ็ดเจ็ดแปดแปด
ค่ะ
เพราะว่าอาจจะเป็นเบิ้ลเนาะอายุพ่อสายก็หกสิบเอ็ดปี เกิดพ่อสอสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับสื่อใดทั้งไทยทั้งลาวเด้อนะครับวันนี้ผู้ใดมักตัวใดเลือกเอาเนาะ
ค่ะ
อืมอาจความเห็นจะบ่ตรงกันบางคนอาจจะบ่มักขึ้นมารวยตีคือแม่ตุ้ยตีเนาะ
ค่ะ
อืมพิจารณาคอมเมนต์เข้ามาเด้อครับซอยมารวยนะนะครับสุดยอดเลยสำหรับพอสายคนฟันแม่นเนาะ
ค่ะ
ป้าดได้พี่ครับเลยพี่น้องเอ้ยตัวงอใส่เบิดสุขั้นเลยเนาะเสียดายเขาก็ถามไปเรื่องวันนั้นเราว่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 าคนเราเรียกอันเฮียนหุ่นระวังสินะก็สิว่าได้ไง
ค่ะ เลขทะเบียนมันสามเจ็ดหมดทุกคันบ่
เออ
แม่นทั้งสองขั้นอ่ะสามเจ็ดเบิดเลยนะ
ของรถสามเจ็ดเจ็ดสามของข่อยก็หาสามเจ็ด
เสียดายเนาะ
ถ้าเล็งขั้นเก่าข่อยหามเอ้ยกูก็บ่มีปีกับเพิ่นมันออกมาใส่หลีแม่นอยู่เด้
ฟันแม่นฟันแม่น ฟันแม่นห้องบ่รอห้อง
อ๋อเนาะ
จนข่อยบ่จักเลขทะเบียนจำบ่ได้ที่ทะเบียน
บ่แล้วว่าอั่นฝันว่าเขารถมาจอดไว้หน้าบ้านเนาะ
เออเขาก็เอาเรียกมอไซค์บ่แล้วว่าเอาเรียกเฮียนนี่แหละแล้วบางทีไหม
ค่ะ
เขาก็เลยบ่ลงให้เนาะเอาแก้มือใหม่สำหรับพอสาย
เออ
ค่ะ
คนฟันแม่นเด้อเอานั่งนี่ที่พอสายฟ้าไปใส่เด้อนี่
เอาทันแล้ว
นั่นแล้วเด้อนี่ไปหาคำนวณมาให้บ่
บ่
เฮ็ดไปเลยคำนวณเฮ็ดแล้วไป
เดี๋ยวทวนอีกก่อน
เอาทวนอีกรอบหนึ่งเนาะเอาวันนี้เอาฝันไปก่อน
สิบอกตัวเดียวหั่นน่ะเลขคำนวณ
เออเอาฝันไปงวดก่อนกับใกล้เคียง
มัน
เพิ่นให้สองเจ็ดสองแปด
อัน
มันออก
พุ่นน่ะ
เออมันออก
สามเจ็ด
เลขไงวันที่หนึ่ง
สามเจ็ด เด็กภาษาอีสานมักเคลื่อนทีละแต้ม
ฟาดแต้มเดียวเนาะ
งวดนั้นก็สะตรงๆเลยเนาะ
ค่ะ
เอาพี่น้องก็คงชิหกสิมันอีกกี่ดอกสำหรับพอสายเฮาร้อยจังหน่อยเด้อนะครับ คนฟันแม่นวันนี้เอาไปทั้งไทยทั้งลาวไปเลยสำหรับวันนี้เอาไปตัวอย่างครับว่าสรุปให้เพิ่นพร้อม
ให้ขึ้นขึ้นแล้วก่อน
ก็พอสายฟันว่าได้ปลาหลายหลายก็เอาตีให้ก็เจ็ดแปดแปดห้าเจ็ดห้าว่าปลาหลายก็เลยเป็นเบิ้ลเจ็ดเจ็ดแปดแปดอายุพ่อสายก็หกสิบเอ็ดปี เกิดพศสองห้าศูนย์เจ็ดมื้อนี้ก็ไปได้ทั้งไทยทั้งลาวเนาะค่ะเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อลาวออกครับ
ไทยทั้งลาว ผู้ใดมัก
ซื้อลาวก่อน
ผู้ใดมักสามตัวสี่ใส่เลยนะครับ
ค่ะ
สาขาบอลเป็นเลขสี่สี่เหลี่ยมเลย
สี่
อาจจะเป็นสี่เจ็ดแปดสี่ห้าแปดสี่เจ็ดห้าก็ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
มาเลยลืมเขียนลงให้ก็เอาแต่แต่พี่น้องอีกเดียวเนาะ
ค่ะ
เอาโจกๆมันมาน้ำพอสายหนึ่งวันนี้
อืม
เฮงปังเราลำด้วยสุขสนขอบคุณหลายๆเด้อครับ
เฮงๆทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ เจ้ากะ.